This is ราชดำเนิน
Introducing our referee on stage, Mr. Jirasin Sira Rasakun. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting about the red corner, 20 years of age, he stands 177 centimeters tall and weighing 134.5 pounds. He holds a record of 20 wins, 4 losses and 1 draw. He is a former WMC Intercontinental Champion and former WPMF International Champion, representing Japan. Let's hear it for Renta War Wanchai. And his opponent fighting out of the blue corner, 28 years of age, he stands 177 centimeters tall and weighing 134.7 pounds. He holds a record of 25 wins, 9 losses and 2 draws. He is a former Morocco Muay Thai champion and WAKO kickboxing gold medalist representing Morocco. Let's hear it for Diae Behzad Warrior Academy.
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่2ครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ น้องนามิครับให้สัญญาณครับยกแรกครับเริ่มต้นแล้วครับบังติ๊บ
มาดูครับเรนตะ ไฟก่อนนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของเขาครับที่มา ได้โชว์ครับให้แฟนมวยได้เห็นครับผลงานก็ดีในระดับหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นดีที่สุดครับ วันนี้นี่ก่อนขึ้นเวทีเขาบอกว่ามั่นใจมากๆครับทีมงานซับเทรนเนอร์จากญี่ปุ่นกว่า 20 ชีวิตครับตีตั๋วบินมาวันนี้ครับ
ไม่ว่าคุณจะเก่งคุณจะเจ๋งมาจากชนิดกีฬาไหนก็ตามครับแต่ถ้ากล้าขึ้นมาพิสูจน์ครับในกติกาของ Muay Thai ครับที่นี่ welcome ครับยินดีต้อนรับครับ ครับต่อยฮุกซ้ายครับดีกรีแชมป์ K1 ครับทางด้านมุมแดงอย่างเรนตะ
ขณะที่มุมน้ำเงินอย่างดีแอร์ครับ ดีกรีแชมป์ Muay Thai ครับจากโมร็อกโก ในโมร็อกโกโอ้ยศอกโอ้ยเรนตะโดนศอกต้องกอดคอเลยครับพยายามจะบวกมาขึ้นไป แม่เล่นทีเผลอครับดีแอร์เผลอแป๊บเดียวสับศอกเรนตะถึงกับผวาครับ
โอ้โหมีจังหวะเหมือนขาแข้งอ่อนเหมือนกันครับเรนตะครับเอาแล้วครับ ไม่ง่ายซะแล้วครับ กลายเป็นว่าดีแอร์โมร็อกโกนี่จะมากินซูชิหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูครับแม่เรนตาดูเหมือนว่าจะรู้แล้วครับว่า
โอ้ย
โอ้โห
หล่นทั้งคู่ ครับ
super shot ครับ หล่นทั้งสองคนเอ้ากรรมการนับดีแอร์ครับเดี๋ยวดูครับเรนตาเป็นไง
โอ้โห โอ้โห
นับถึง 7โอ้โห super shot ครับ
โอ้ช็อตนี้สุดยอดครับเอาครับ
โอ้โห
โดนนับครับโดนนับไปแล้วครับแต่ศอกครับศอกยังอันตรายทั้งคู่ครับ
เอา โอ้ดูครับเรนตาจะปิดเกมแต่ต้องระวังศอกดีแอร์ครับแล้วก็หมัดซ้ายต่อยลำตัวโอ้ยโดนแม่เรนตาเดินเข้าไปชนต่อครับมีอาการเหมือนกัน
นี่ครับอย่างที่บอกครับคือศอกของดีแอร์เนี่ยทำเอาเรนตาเนี่ยมีอาการครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี่กลายเป็นว่าศอกเรนตาหนักกว่าครับดีแอร์เมาครับต้องโดนนับไปครับแม้ว่าจะหล่นทั้งคู่ก็ตามครับ
โอ้โหกรรมการเห็นแล้วครับกรรมการจิรศิลป์ศิรสกุล แม่ถ้าได้นับทั้งคู่นี่เป็นช็อตที่แม่จะพูดกันจนเลือกโลกสั่นสะเทือนครับเอาเดินต่อดีแอร์
เอาครับเดินมาครับดีแอร์ครับสาการบีบครับแต่เรนตะเหมือนว่าจะแตกแล้วครับ มีตำหนิซะแล้วครับเตะเจาะยางเตะเจาะยางอีกทีครับเรนตะ
เอาฮุกซ้าย
นี่เลยครับ
แม่ดูครับตั้งรับก็จริงแต่ว่าอาวุธทำลายล้างถือว่าใช้ได้เอาต่อยท้องเดีย ยกเข่าสวนไปโอ้โดนท้องทำได้ไม่ดีเหมือนกันต้องขวาในเดียครับแม่เรนตาสับศอกปลายยกครับ30 วินาทียกแรกตื่นเต้นเหลือเกินครับ
ได้นับแต่ตัวเองเส้นเลือดครับเรนตะเอาศอกคืนได้
โอ้โหที่ตาที่ตา
เรนตะนี่แตกครับโอ้แล้วเลือดมันไหลเข้าตาด้วยครับอุปสรรคครับ
มีปัญหาแล้วแบบนี้ เอาลุยไปแข้งซ้ายเดียเรนตาพยายามจะสวนขึ้นไปครับโอ้ยบวกศอกกันอีกแล้วครับหน้าหวาดเสียวมาก
โอ้นี่ครับเหมือนพกมีดสั้นกันคนละเล่มครับ
โอ้โห
สับศอกครับ ไม่โดนต่อยหมัดเตะขาเจาะยางครับเตะคืนไปครับดีแอร์ ฮุกมาไม่โดน
โอ้ยศอก
ต่อยสับศอกครับ
แลกกันฟันครับโอ้โห ฟันมา ฟันกลับไม่โกงครับเป็น3 นาทีคุณภาพของคู่ที่2ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับโมร็อกโกกับบูชิโดครับแชมป์มาถึงตรงนี้นี่เดาไม่ออกเลยว่าจะออกไปหน้าไหน
โอ้ นี่ครับแผลครับ
ตามต่อความมัน RWS Tournament ในรุ่นไลท์เวทครับโอ้โหยกที่แล้วนี่เห็น super shot ครับ บวกหล่นทั้งคู่ครับเดี๋ยวดูคะแนนครับเป็นยังไง
นี่ครับพอโดนนับหนึ่งฝ่ายก็อย่างนี้แหละครับ10-8ครับ เอาครับมาลุยกันต่อครับเรนตะเป็นฝ่ายชนะไปก่อนครับในยกแรกครับอุเตะซ้ายครับเรนตะดีแอร์ไม่มีทางเลือกครับต้องเดินครับ
โอ้ ต้องนับเป็นอย่างน้อยถ้าไม่อยากแพ้เอาเปิดทางด้วยศอกครับแชมป์ Muay Thai จากโมร็อกโกพยายามจะงัดศอกจับในเด้งตีเรนตะดูครับพยายามจะกดแขนไว้กรรมการจิรศิลป์เห็นว่าติดเชือกแล้วก็ไล่แขนกันดีครับไม่มีใครตีได้ต้องแยกมาครับ
แยกก่อนครับ ซ้ายครับ โอ้แต่บาดแผลนี่ต้องบอกว่าเลือดนี่เหมือนว่าจะ หยุดไหลไปแล้วครับทีมงานคัดเลือดได้ดีครับแต่ถ้าไปโดนขยายแผลอีกก็อาจจะมีอุปสรรคได้ครับเตะขวาขึ้นมา
ถือว่าเรนตาครับพยายามชกให้ละเอียดขึ้นครับสังเกตได้เลยครับว่ามือหมัดของเขานี่ยกสูงตลอดครับอ้าวแต่ว่าเดีย ยังมีศอกที่เป็นทีเด็ดของเขาแหละครับแต่นาทีนี้ครับโอ้ตกเวทีไปแล้วครับแม่ หลุดออกนอกเชือกครับ โอ้โห
โอ้โห
แฟนมวยที่เวทีราชดำเนินนี่ตื่นเต้นหวาดเสียวกันเลยครับ
โอ้นี่ครับหลุดลอดเชือกไปเลยครับแหมนี่ครับกรรมการเตือนครับว่าไม่ได้ครับงัดศอกอีกแล้วครับดีแอร์ ยังครับยังพอมีเวลาครับขยับเดินโดนต่อยหมัด ตัดลำตัวเรนตะตีครับดีแอร์ตีอีกที
เสียบ มาดูครับการขึ้นมาปะทะกันครับของสุดยอดนักมวยจากโมร็อกโกกับญี่ปุ่นครับแล้วมาแลกอาวุธ Muay Thai ครับมาตรงนี้นี่คู่กี้สูสีก็จริงแต่ว่าดูแล้วเพลินตาครับทั้งคู่นี่อาวุธ Muay Thai สวยงามมากครับ
รวบครับนี่ครับโอ้โหบวกครับเอาเลยครับ บวกได้แล้วรวบสับศอกไม่โดนเอาศอกคืนมาเหมือนกันครับเรนตะดีแอร์โดนครับเอา
ศอก เป็นเกมที่ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่เจ็บครับ ทำได้แต่ก็โดนเหมือนกันเอาพยายามจะลุยเข้าไปครับเดีย เรนตะต่อยมาติดเบรกเดียยกเข่าสวนตุงขึ้นไปครับมาแทงยาวๆไม่ต้องกีบไม่ต้องคว้าคอเสียบเข้าไปเข่ากับหมัดครับ
เอาเลยครับแลกกันเลยครับ อันไหนมันจะทนกว่ากันครับ
โอ้ยศอกอีกเอา
โอ้ศอกอีกแล้วครับโอ้โหโอ้นี่ครับ
โอ้เอายังไง
หมัดเหวี่ยงกลับหลังครับโดนเต็มๆเหมือนกันครับ เลนตา
โอ้โหบีบให้เรนตะต้องบวกครับเอาเรนตะเหมือนจะโมโหแล้วครับมาหลายท่าหลายรูปแบบเหลือเกินเดียเรนตะตุยท้องไป แม่ต่อยท้องเท่าไหร่ก็ยังเบรกไม่อยู่ครับหยุดไม่ได้เอาโดนก็มีสะดุ้งมีงอแต่ยังหยุดแย่ไม่ได้ครับ
โอ้ยังเดินครับดีแอร์ครับดีแอร์โดนก็ทนเหมือนกันครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลำตัวยังไงโดนแล้วคล้อง
ไอ
ลงก่อนตีครับเลนตะ
โอ้โหศอก
สับศอกครับดีแอร์
ฟันไปสิเอาโอ้โหดู เหมือนกับเอาขวานขึ้นไปคนละเล่มคนละด้ามดูครับโอ้โหทั้งสับทั้งฟัน
จังหวะล็อกครับกดออกมาจะตีศอกไม่ได้ครับ
ตีไม่ได้
ตีไม่ได้ต่อยก็คล่อมไปนิดนึงครับ รวบไปก่อนต
เสียบี ครับปลายยกครับมาต่างคนต่างหมดแต่ว่ายังไม่หยุดออกหมัดต่อยหมัดปลายยกโอ้โห เป็นเกมคุณภาพครับเดียยกระดับเร่งเกมได้ดีมากๆครับขณะที่เรตาเองจังหวะโดนก็มียุบมีแผ่วแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในมาตรฐานของเขาครับ
โอ้จะเห็นเลยครับนี่ครับระบบหายใจครับเหนื่อยครับเหนื่อยทั้งคู่ครับ
ยกที่3กับ3นาทีสุดท้ายครับคู่นี้ครับมา
มาดูครับคะแนนยกที่ผ่านมาครับเสียงแตกครับเรนตะชนะไป2เสียงครับดีแอร์ชนะ1เสียงครับ หักล้มลงมาครับคะแนนรวมตอนนี้นี่20-17
อ้าว
2เสียงแล้วก็19-18 1เสียงครับเรนตะเป็นฝ่ายชนะไปทั้ง3เสียงครับ
ต้องสับน็อกอย่างเดียวแหละครับถ้าจะปิดเกมครับเอาดู ยังไม่หยุดครับพยายามจะต่อยหมัดค้อมไปครับศอกซ้ายก็ไม่ถึงเอาฟันมาได้เหมือนกันยังไงดีเรตะพยายามสับศอกขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็ตีกรรเชียงวนออกไปครับไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับตรงนี้
ครับแต่ทำเป็นเล่นไปครับทุกอย่างยังพลิกได้ครับ แม่ไม้ Muay Thai ครับนี่ครับกรรมการเตือนครับ ไม่ให้ถอยครับ กรรมการจีรศิลป์ครับ
หิรันม้วนแผ่นดินครับเรนตาโอ้โห นักสู้สายเลือดบูชิโดแต่ว่าโมร็อกโกยังไม่หยุดพยายามจะเคลียร์ครับดีแอโดนศอกเข้าไปบล็อกได้ศอกอีกทีหนึ่งไม่ถึงดีแอสับคืนเหมือนกันเอาดิมาอย่าเผลออย่าพลาดอย่าหลุดอย่าหลวมไม่งั้นเดี๋ยวได้ลงไปได้นอนที่นอนโลตัสแน่ครับแชมป์
โอ้เอาเลยครับแม่แต่ต้องบอกว่าคือณตรงนี้นี่ดีแอร์ปรับแผนกลับมาสับศอกอีกทีหนึ่งครับเน้นที่ศอกครับโอ้ยศอกกลับครับโอ้แล้วศอกอีกทีครับโอ้ยเลนตา
โอ้โหศอก โอ้โห
ทำเป็นเล่นไปครับมีโอกาสโดนแล้วหล่นได้เหมือนกันครับ
โป่งปังมานี่กลับตัวไม่ทันไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับแต่ว่าดูครับการยืนปักหลักต่อยหมัดเพื่อเบรกทางด้านของดีแอร์นี่ยังทำได้ดีอยู่แต่ว่าดีแอร์ไม่สนครับจะต่อยจะเตะจะสับไม่เป็นไรขอเดินเข้ามาใกล้ๆสับคืนบ้างต่อยคืนบ้างครับเอาแล้วครับบวกกันแล้วครับที่มุม
เอาครับหนีไม่ออกก็ต้องแลกก็ต้องบวกก็ต้องใส่กันครับ
ฟัน
ฟันมาฟันคืนเอ้า
สาบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอียงเอียง
ยังไง
เลนตาต้องก่อนเลย
โอ้โดนครับเอียงครับเอียงครับ
โอ้โห เวลามีด้วย
บวกศอกคืนครับเอาครับดีแอร์โดนเหมือนกัน โอ้โหสวัสดิ์เฉวียงครับเฉียวไปเฉียวมาครับ
เอาดูครับ
เอาโดนหมัดครับ
เลนตะถ้าคุมไม่อยู่อีก1 นาทีตรงนี้เป็นลมขึ้นมานี่มีโอกาสพังได้เหมือนกันครับเพราะว่าดีแอร์ดูครับแข็งแกร่งเหนียวทนดีเหลือเกินเอาหิรัญแผ่นดิน
เอาครับแล้วถ้าน็อกได้ครับลุ้นไปเลยครับ300,000ครับสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห
โอ้มีไหมครับมีไหม
เอาทำน็อกนี่300,000เลยนะน็อกเข้าตากรรมการแต่ว่าดีแอร์จะเอาให้เข้าตากรรมการได้ศอกขวาไปซับเลนตาพยายามจะบวกศอกดูครับโอนเอ็นโอนเอ็นทั้งสองคนครับแชมป์
เฉียวไปเฉียวมาครับ โอ้เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับ ดีแอร์เดินสับศอกครับเรนตะ
ฟันโอ้
โอ
โห้ โอ้เข่าลอย
กระโดดเข่าลอยไป
เอาขาอ่อนขาอ่อนยกไม่ขึ้นเลยตะกัดฟันขวางไว้ก่อนแต่ว่าดีแอร์พยายามจะต่อยหมัดและตะสับศอกโดนหมัดบวกโอ้โห2 วินาทีบวกศอกกันอีกโอ้โห สุดจริงๆครับ คู่มวยคุณภาพโคตรมันครับโอ้โห
เดี๋ยวครับเลนตะเดินหลงมุมครับพี่ครับ
โอ้โห้
โอ ยังไงครับ โอ้นี่ครับกลับมุมไม่ถูกเลยครับเลนตะ
สุดจริงๆครับมา แต้มนี้คะแนนนี้ครับแลกกันแบบสุดๆกับอาวุธ Muay Thai ครับ นะว่าอาวุธแปลกอาวุธนี่ต้องบอกว่าสุดเดือดสุดมันครับ
ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับช็อตนี้ครับ หล่นทั้งคู่แต่โดนนับคนที่โดนนับเป็นดีแอร์ครับ หลังจากนั้นนี่สถานการณ์มันก็ต้องบีบให้เขาเดินครับ
ไม่อยากจะนึกเลยครับช็อตนั้นถ้านับทั้งคู่ครับสถานการณ์ยกสุดท้ายนี่ชิงดำไกลๆเลยครับแม่
โอ้โหนี่ครับ super slow ครับจังหวะหล่นทั้งคู่ครับ
นี่ครับโอ้โหสวยงามมาก ช็อตสวยนี่สวยมากครับทั้งคู่ใช้ศอก ใช้ได้ดีแล้วดูครับแม่ กับหลังต่อยครับโดนปลายคาง แล้วก็เอาคืนบ้างครับเรนตะไม่ยอมครับ
โอ้ถือว่าต้องปรบมือให้ทั้งคู่เลยครับ
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of Muay Thai actions, go to the judges' scorecard. The first judge score is about 29-27. The second judge scored 29-27. And the last judge scored 28-28. We have a winner by way of majority decision. Red corner, Renta Wor.Wanchai.
โอ้ชัยชนะตกเป็นของเรนตะครับโอ้แต่เรนตะนี่เราเห็นเลยครับแผลแตก2แผลเลยครับเปลือกตาซ้ายกับขวาครับเอาครับเก็บ3แต้มแรกได้สำเร็จครับ